ผมจบคุณพ่อได้ไหมหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับคุณพ่อ
มีคนขอซื้อตรงนี้เลยหกองค์สองแสน
ถ้าผมนั่งนานกว่านี้เนี่ยผมว่าต้องมีล้านกว่าครับ ล้านแตกแน่นอน สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะวันนี้นะครับผมเดินทางมาเช่าพระนอกสถานที่นะฮะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมาเช่าพระข้างนอกเลยนะครับมีแต่เช่าในร้านนะครับวันนี้ถือโอกาสเลยมีพี่ท่านหนึ่งส่งพระมานะครับแล้วก็สอบถามไปว่าผมไปดูที่บ้านได้ไหมเขาบอกว่าได้ผมทำคอนเทนต์ได้ไหมได้วันนี้ก็เลยรีบมาเลยนะครับซึ่งพระที่เขาให้ผมดูนะก็จะมีหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมมีปากน้ำแล้วก็มีพระ หลากหลายเลยนะฮะเอาเป็นว่าน่าจะถึงบ้านเขาแล้วแหละอาจจะเข้าไปเจรจาก่อนว่าทำคอนเทนต์ได้เลยไหมนะฮะและลุยได้เลยไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผมลุยเลยฮะไปตอนนี้ก็มาอยู่ที่ที่บ้านคุณพ่อละสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้องครับคืออย่างนี้ต้องบอกคุณพ่อเนี่ยมีทักทายมาจะเอาพระมาปล่อย
ครับครับ
นะครับซึ่งตอนแรกคุณพ่อที่ส่งมาเนี่ยน่าจะเป็นกล่องชุดนี้ด้วยฮะ
ครับครับ
เป็นชุดหลวงปู่โต๊ะขออนุญาตนะครับเป็นชุดนี้คุณพ่อบอกว่าก็จะมีชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งเป็นชุดกล่องนะฮะเท่าที่ผมไล่เรียงดูเนี่ยตรงนี้นะเป็นเจ้าคุณนอมีหลวงพ่อเกษมอ่ามีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมหลวงพ่อคูณบ้างก็เดี๋ยวลองไล่เรียงดูว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไร
ครับ ครับ เสม ครับ
เพิ่มเติมไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูปู่โต๊ะดีไหมครับคุณพ่อ
ถ้าถ้าจะดูพระเครื่องมีเยอะเลย
คุณพ่อมีเยอะเลย
มีเยอะผมเก็บมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห ห้าสิบกว่าปีโทษนะคุณพ่อมีแบบหลักๆไหม
เออเมื่อ คืออย่างนี้หลักหลักเช่นอะไร
ผมมาอยากได้บางพรมอยากได้เกศชโย
นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด
เร็วๆเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนเนาะ
ได้ได้ ได้ได้ได้แค่ตรงนี้ก่อน
เอางี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูหลังไมค์แล้วกันนะครับคุณพ่อ
ครับ ครับอันนี้เพียงคร่าวๆก่อนแล้วกัน
อ่าได้ฮะอย่างพระที่ผมดูนะฮะคร่าวๆนะฮะก็จะมีหลวงพ่อเกษม นะครับมีเหรียญระฆัง
หลวงพ่อ ของครูบานี่มีแทบครบเลยเนี่ยเหรียญระฆังหกเหรียญแต่เหรียญนี้ไม่มั่นใจไว้ว่าก็
เหรียญระฆังก็คือเป็นเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมนะฮะซึ่งคุณพ่อจะเรียกครูบาเนาะอย่างเหรียญระฆังเนี่ยเขาสร้างปีหนึ่งหกนะฮะก็
หลวงพ่อเกษม ห้าหนึ่งหก
หลักๆเลยเนี่ยทองแดงเราเราจะเห็นบ่อยเนื้อเงินเลยไม่ค่อยเจอแล้วก็จะมีอันนี้อันนี้เป็นเป็นมทบนะครับ
ครับ ว่าจะบอก
อ่าเหรียญนี้เขาก็เล่นกันก็จะมีพวกเหรียญแตงโมนะครับ
เหรียญแตงโม
อันนี้เป็นรูปเหมือนหลวงหลวงพ่อเกษมองค์นี้เป็นเหรียญห้ารอบนะ
ห้ารอบ ห้ารอบมีสององค์รูปหล่อก็มีสององค์
คุณพ่อมีราคาบ้างไหม มีไหมฮะมีตัวเลขบ้างไหมฮะ อืมอันนี้เหรียญไพลีเนาะอันนี้เป็นเป็นกระไหล่ทองคุณพ่อ
ตั้งแต่ปีหนึ่ง ปีหนึ่งกว่าปีสองกว่านี่แท้หมดนะแต่ถ้ากว่านั้นต้องต้องต้องดูต้องบอกตรงๆปลอมเนี่ยสมัยก่อนก็ปลอมกันแล้ว
อ๋อคือพระเนี่ยมีปลอมมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ชุดที่ร้อยกว่าปีนี่โอ้โหตอนหลังไปตรวจมาอึ้ง ผมเก็บขึ้นหมดเลย
คือเช่ามานานแล้วแล้วพอเอาไปไปตรวจอีกทีนึงก็คือเพิ่งทราบความจริงว่ามีปลอมมาบ้าง
ใช่แล้วแล้วเขาใส่มามีทองมีเพชรหมดเลย
โห
ขนาดนั้นเลย
แปลว่าปลอมนานมากแล้ว
เออผมว่ามันมันจะเล่นมันต้องเล่นกันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเอาจริงเอาตรงๆแพงวันนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นถูกวันนี้ไง
แสดงว่าซื้อพระเนี่ยต้องซื้อคนที่มีความน่าเชื่อถือราคาแพงหน่อยชัวร์
อืม สมัยก่อนมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
เอาละฮะ
สมัยก่อนไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ
สมัยก่อนอาศัยความก็เรียกความไว้ใจกันขณะไว้ใจเพื่อนอย่างนี้เอามาปล่อยมันได้เดือดร้อนปล่อยแล้วก็เช่าเช่าเช่าพอเข้าจริงๆปลอมครึ่งหนึ่งแท้ครึ่งหนึ่ง
อืม อ๋อ ครับ
แล้วใบการันตีสมัยก่อนปลอมก็มี เจอมาหมด
โทษนะครับแล้วอย่างน้องนี้คุณพ่อสืบไปต่อคุณน้องไหมฮะอนาคตให้ลูกไหมฮะ
ก็ก็มีก็มีให้ โอ้ยผมเลย
อ๋อ
ใส่วนคอแค่ไม่กี่องค์ก็พอละ
สะสมไหม ไม่สะสมไม่ไม่เก็บเลยครับ
ตามคุณพ่อ
ตามคุณพ่อถ้ามีอะไรก็ตามพี่ได้นะถ้ามีอะไรก็ตามพี่ได้นะ
<laughs> นี่เลี้ยงเต่าหลังเต่า
เจ้าคุณนอเนี่ย
ครับ
จริงๆเจ้าคุณนอเนี่ยต้องถามว่าผมไม่รู้ทำไม ราคาเนี่ย
ผมว่าอีกสักระยะหนึ่งอะราคาจะดีแต่ที่แล้วมาราคามันมันไม่ดีเหมือนอย่างอื่นไง
อืม ภาพรวมนะฮะผมดูแล้วจริงๆตรงนี้ถ้าถ้าที่สนใจนะผมก็สนใจเนี่ยเป็นพวกเหรียญระฆังนะฮะอาจจะมีเหรียญห้ารอบบ้างอะไรบ้างผมผมผมก็เช่านะแต่คราวนี้ต้องถามคุณพ่อว่ามีราคา
ครับ
ให้บ้างไหมฮะ
ถ้าเดี๋ยวนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองค์นี้นะรูปหล่อสองรูปนี้แล้วเหรียญผมตั้งไว้ที่ห้าสิบห้า
อ๋อ คือห้าแสนห้าแล้ว
ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
เหรียญรุ่นนี้
เหรียญ เหรียญทองแดงอ่ะคุณพ่อเขา
ครับ
เล่นกันอยู่ราวๆบล็อกนิยมนะฮะมันอยู่ประมาณสองหมื่นบวกลบถ้าเป็นเหรียญระฆังนะคุณพ่อ
ผมคำนวณอย่างนี้ผมคิดว่าที่มันมีทองมีเราก็ถัวไปไงก็ลองถัวถัวดูไม่เป็นไรลองถัวถัวดู
ได้ครับคุณพ่ออาจจะลองดูก่อนนะฮะว่าอันไหนเช่าได้อันไหนเช่าไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้เช่าคุณพ่อเนอะเพราะจริงๆอย่างวันนี้เนี่ยแวะเวียนมาดูจริงๆหลักๆเนี่ยที่มามีชุดปู่โต๊ะด้วย
ครับ ครับครับ อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ
นะครับอาชุดนี้ผมพอจะทราบราคาคร่าวๆแล้ว
ครับครับ
นะฮะว่ามีอะไรบ้างและพอจะเช่าอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมไปดูชุดนั้นก่อนซึ่งชุดนั้นเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ตอนมาแล้วว่ามีโอกาสได้ซื้อขายกันแน่นอนนะครับเป็นเป็นชุดของหลวงปู่โต๊ะนะฮะคุณพ่อที่ส่งรูปมาเนี่ยมันมีองค์หนึ่งหรือเปล่าฮะ
ครับ มีอีกองค์หนึ่งหมายถึงอะไร
ตอนที่ที่คุณพ่อส่งส่งรูปชุดปู่โต๊ะมาเนี่ยน่าจะมีอีกองค์หนึ่งฮะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ เป็นปิดตาเหรอ
เป็นเจ้าแม่กวนอิมฮะ
โอ้เจ้าแม่กวนอิมนั่นผมไม่มั่นใจไปหยิบกล่องที่สี่เหลี่ยมนั่นมา
อ่าโอเคนะฮะสักครู่นะฮะ
พอดีน้องของแม่บ้านเนี่ยโอ้โหนั่นก็หลวงปู่โต๊ะล้วนๆเลย
แล้วฮะ
เออ
เราสามารถที่จะได้ดูของจริงไหมคุณพ่อ ผมไล่เรียงดูองค์แรกเลยไหม
ได้ดูเชิญแล้ว
มามาเลยฮะ
ดูฮะดูเลย
องค์แรกก็คือเป็นจัมโบ้สองนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับเช่าพระแบบเร็วๆนะครับเรามาดูด้วยกันนะฮะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะฮะ อันนี้นะฮะเป็น รูปเหมือนใบโพนะครับ ผมถามไปหนึ่งพระที่ผมดูนะ
ครับ
เนี่ยสามองค์เนี่ยจัมโบ้สองปลดหนี้ยันดวงเล็กเนี่ย
ครับ ครับ
ปลุกเสกสามไตรมาส
ครับ
ทำไมสามองค์นี้เป็นโซนชั้นน้ำมนต์หมดเลยคุณพ่อ
ตอนที่เช่าเนี่ยมันมีทั้งแช่กับไม่แช่แต่ความความรู้สึกอ่ะคนเขาจะเล่นไม่แช่ตอนนู้นแต่ที่ชอบเล่นแช่เพราะว่าพิธีการทำของแช่เนี่ยมันดูเขาเรียกอะไรก็แช่ น้ำมนต์ที่มันมันมันดูคือใจเรานึกกับความขลังอ่ะ
คนสมัยก่อนชอบเล่นพระด้วยความเข้มขัง
แล้วอีกอย่างหนึ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเป็นพระอาจารย์ที่แบบสุดยอดอ่ะ ในในช่วงนู้นนะขนาดตอนนั้นไม่เสียพระเครื่องนั่นก็แพงแล้ว
อืม โซนแช่น้ำมนต์เนี่ยเมื่อก่อนเล่นกันเป็นหลักเลย
ก็มีทั้งคนชอบกับไม่ชอบ
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะถามผมผมเลือกผมเลือกอย่างเงี้ย
เพราะอะไรรู้ไหมฮะที่ผมถามคุณพ่อเนี่ยเพราะว่าพระที่เอาออกมานะฮะสามองค์นี้แช่น้ำมนต์หมดเลยซึ่งปัจจุบันการเล่นพระของเด็กรุ่นใหม่นะเขาจะเล่นสวยๆ
ครับ ครับ ครับครับ
คมๆ เนื้อต่างอิ้วกดได้คมๆชัดๆแต่พระคุณพ่อเนี่ยรู้เลยน่าจะเป็นคนรุ่นเก่าที่เล่นกันมาก่อนเลยสอบถามเพื่อแชร์ประสบการณ์
อ๋อครับ ครับ
ให้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะเนี่ยกว่าจะได้มาหนึ่งองค์เนี่ยเขาต้องปั๊มพระเสร็จปุ๊บเขาต้องไปแช่ตุ่มน้ำมนต์นะ
ครับ
กว่าที่จะขึ้นเป็นคราบน้ำมนต์อย่างเงี้ยใช้ระยะเวลานาน
ใช้เวลาใช้เวลาใช่
และอยู่ในตุ่มเนี่ยหลวงปู่ก็ปลุกเสกด้วย
ครับ ใช่
ทำให้พระที่มีโซนแช่น้ำมนต์เนี่ยได้ความเข้มขัง
ครับ เหมือนเหมือนพระปากน้ำหนึ่งสองสามเนี่ย
ครับ
ตอนหลวงปู่สุดอยู่เนี่ยถามว่าหนึ่งกับสามอันไหนเข้มขังกว่า
หนึ่ง
สาม
อืม
สามที่ปลูกสามไตรมาส
อ๋อเหรอ
ครับแล้วปลูกแบบชนิดที่ทุ่มเทเลย เจอจนหนึ่งกับสองจริงๆก็คือพิมพ์เดียวกัน
อ๋อ อ๋อครับ
เขาแยกคือเขาไม่แยกโดยโดยสมัยนั้นนะ
ครับครับ
พอไปพูดแยกปุ๊บมันยุ่งตอนหลังก็เริ่มบอลหนึ่งกับสองจริงก็รุ่นเดียวกันนะ
ครับ ครับ
แต่สามคือมันจะอ้วนกว่าองค์จะเล็กกว่า
อ๋อ
เนี่ยแล้วรุ่นสามเนี่ยเป็นรุ่นที่ถ้าเราเอามาใช้เนี่ย โอ้โห
แต่สามมีลึกพิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้น
ผมว่าเยอะเจ็ดพินสิบพินเลยแต่แต่
สิบกว่าพิมพ์เลยนะ
แต่แต่ละอันแต่ไม่เกินสิบอะเท่าที่รู้เหมือนของวัดพญาติอย่างเงี้ย
ครับ อืม
คนก็เล่นแต่หลวงพ่อกันวัดพญาติอย่างเงี้ย
ครับ
ผมถามว่าพุทธคุณอาจารย์รุ่นหลังท่านสามสี่รุ่นหลวงพ่ออั้นวัดพญารู้จักไหม
ครับ
ไม่แพ้อาจารย์เลยนะ
ก็ลูกศิษย์นะฮะ
เหรียญสมัยก่อนนะเหรียญไม่กี่ร้อย
ครับ
คุณเชื่อไหมคนตึกจากตึกข้างบนลงมาหัวทิ่มลงต่อเลย สลบฟื้นขึ้นมาแล้วเดิน เรื่องจริงที่เห็นเลย
แคล้วคลาดปลอดภัย
คือคือต้องบอกว่าตระกูลของท่านนี่สุดยอดมากคือสมัยนั้นเขาเล่นเขาดูกันที่ความศักดิ์สิทธิ์
ครับ แล้วถาม
แล้วมันไม่ได้เล่นเหมือนสมัยนี้
คุณพ่อถ่ายทอดวิชาให้ทาง ให้ทางน้องเขาบ้างไหมครับ
ก็นิดหน่อยเพราะว่าทางนี้เขาเขา ดูงานอย่างอื่นอยู่
อ๋อแต่ก็เก็บบ้างไหมมีเก็บพระคุณพ่อบ้างไหม
ดูงานอย่างอื่น
ก็มีแล้วแต่คุณพ่อให้บ้างเก็บบ้างทำบุญเก็บตามวัดบ้าง
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยชอบเก็บอยู่สองอย่างคือเรื่องเรื่องบางทีก็ซื้อที่บ้างบางทีก็พระ
เก็บพระด้วยอ๋อ
ใช่พอดีคุณเอ็มมาตอนนี้นะถ้าสักหลายปีที่แล้วนะหลวงปู่ทิมผมมีทุกพิมพ์เลย
โอ้โห เราเจอกันช้าไป
ผมถึงเสียดายเพราะว่าตอนนั้นความที่ว่าผมผมโมโหมันมีคนงานนะผมใช้คนงานต่างด้าว เราเองบางบางทีไม่อยู่บางทีก็ไปเช็ดห้องอ่ะเหรียญผมดีๆเป็นทองคงทองคำเอาไปหมดเลย
หายหมดเลย
หาย
เรามาดูหลวงปู่โต๊ะกันดีกว่าองค์แรกนี่เป็นจัมโบ้สอง
ครับ
นะครับเนื้อใบลานองค์เนี้ยพระเขาแช่น้ำมนต์มา
ครับ
คุณพ่อครับพระเคยเอาออกมาจากกล่องไหมฮะ
โอ้ถ้าไม่เคย
ไม่เคยเลยนะฮะอ่านี่ผมเป็นคนจับคนแรกเลยนะ
ไม่เคย ครับ
คุณพ่อทราบอยู่แล้ว
ครับ
ปัจจุบันคนเล่นเนื้อน้ำมันเล่นพระที่คมๆมากกว่าแช่น้ำมนต์อันนี้ผมแจ้งก่อนจะได้ทราบกันมุมมองเดียวกัน
ครับครับ ครับ
มา องค์แรกเลยครับจัมโบ้สองคุณพ่อตีราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า ทั้งหมดเนี่ยผมตีไว้อยู่สองแสน
อ่ะคุณพ่ออันนี้ตีราคารวมเลยนะฮะ คุณพ่อไม่มีราคาทีละองค์ให้ให้ผมได้พิจารณา
เพราะมันแค่หกองค์ไงผมคิดว่ามันไม่ยากอีกสามองค์นั้นก็แบบเดียวกัน
ครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณราคาให้คุณพ่อแล้วกันถ้าบอกว่าหกองค์สองแสนเดี๋ยวผมดูให้นะฮะองค์ที่สองคือปิดตาปลดหนี้ยันนะ
ครับ ครับ ครับครับ
องค์นี้เหมือนกันเลยเป็นโซนแช่น้ำมนต์นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะน้ำมนต์
ครับ
ค่อนข้างเต็มเลยนะฮะ
ครับ
ต่อไปนะฮะปิดตายันองค์เล็กเนื้อใบลานนะครับองค์นี้ก็เป็นโซนแช่น้ำมนต์เหมือนกัน คือพระคุณพ่อเนี่ยแช่น้ำมนต์หมดเลยทั้งสามองค์นะฮะ
ครับ
โอเคครับพระเรียบร้อยดีฮะต่อไปนะฮะสามองค์นี้เนี่ยรูปเหมือนใบโพนะครับ
ครับ
หลังยันนะนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยเป็นเนื้อขันลงหินรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีเนื้อนวะขันลงหินนะฮะสามองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อขันลงหินนะฮะถ้าเป็นขันลงหินเนี่ยเขาจะมีโค้ดยันนะตัวเดียวที่ต่อกับเหรียญล้อแม็กนวะ
นี่ไม่ใช่โลหะเหรอ
ขันลงหินคือเนื้อทองเหลือง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเนื้อนวะโลหะเนี่ยจะเป็นโค้ดอีกตัวหนึ่งรุ่นนี้เขาจะแยกโค้ดชัดเจนสามองค์นี้นะครับโค้ดตัวเดียวกันเลยนะฮะซึ่งโค้ดเขาจะเป็นโค้ดตัวนี้
ครับ
ราคา สองแสน ของคุณพ่อนะเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะนะครับถ้าผมซื้อองค์ละ หมื่นห้าพัน เนี่ยมันจะเป็น สี่หมื่นห้าพัน นะครับอ่ะอันนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะฮะส่วนจัมโบ้สองนะฮะมันก็จะมีจะมีราคาตั้งแต่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วแต่แล้วแต่สภาพเนื้อน้ำมันคมๆเนี่ยอาจจะไปแตะองค์หนึ่งแสนได้เลยนะครับแต่คุณพ่อเป็นโซนแช่น้ำมนต์มีการเล่นกันอย่างที่ผมบอกไปถ้าเนื้อน้ำมันคมๆราคาดีถ้ากล่องนี้ตีราวๆอยู่ที่ประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดหมื่น นะ เจ็ดหมื่น แล้วก็ปลดหนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นโซนแช่น้ำมนต์เหมือนกันปลดหนี้ตีห้าหมื่นจะเป็นแสนสอง
ครับ
แสนสองยันนุงเล็กเนี่ยองค์นี้เป็นโซนชั้นน้ำมนต์ถ้าเป็นเนื้อ ดำๆเนี่ยผมปล่อยอยู่องค์ละสามหมื่นองค์นี้เป็นโซนแช่มนต์ผมซื้ออยู่สองหมื่นห้าถ้ามาคำนวณกันจริงๆนะฮะเจ็ดหมื่นห้าหมื่น
ครับ อืม ครับ
สองหมื่นห้า มันจะเป็นหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ชุดนี้สี่หมื่นห้าก็จะเป็นหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับคุณพ่อ อย่างจริงๆคุณพ่อตั้งไว้สองแสนเนี่ยจริงๆราคาคุณพ่อไม่ผิดเพี้ยนนะคือเขาบิดกันนิดเดียวเลย
คือคืออย่างนี้เดี๋ยวให้ฟัง
ครับ
จะไปบอกว่าให้คนอื่นก็ตีราคาคือไม่ได้ทำนะแต่เพียงแต่พอเราไม่รู้ราคาใช่ไหมก็บอกลูกชายบอกว่าเออเราลองเราลองถามเพื่อนสมาชิกมีคนขอซื้อตรงนี้เลยหกองค์สองแสน
แต่เขายังแต่เขายังไม่ดูพระ
ให้ถ่ายชัดๆให้ก็ดูทั้งสองสามเที่ยวนี่เล่าให้ฟังนะแต่ไม่ใช่นั่นนะ
โอเค ก็เขาไม่ไม่เป็นไรครับผมพูดนี้ฮะหลักการการเช่าพระนะ
ครับ
คุณพ่อส่งรูปไปปุ๊บนะคุณพ่อตีราคาสองแสนถ้าบอกสองแสนขอดูพระแต่พอถึงเวลาปุ๊บเขาต้องดูพระเหมือนที่ผมดูถ้าเขาดูปุ๊บเขาเห็นบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะมีการต่อรองแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ติพระว่าองค์นั้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะดูแค่สภาพพระ
ครับ ครับ
ว่าพระองค์นี้ไปได้ไหมถ้าคุณพ่อสังเกตดีๆนะราคาที่ผมให้เนี่ยราคามันใกล้เคียงกับที่คุณคุณพ่ออยากได้เลยแต่บางอย่างเนี่ยมันมีบางจุดที่ ตัวเลขมัน drop ลงมาอย่างสามองค์เนี่ยเป็นเนื้อขันลงหินส่วนตรงนี้เป็นเนื้อโซนแช่น้ำมนต์
อืม
ราคาที่บอกแสนเก้าเนี่ยเป็นราคาต่อองค์ด้วยซ้ำว่า
ต่างกันอยู่หมื่นหนึ่ง
ใช่ครับคุณพ่อบอกราคาเขาเนี่ยแต่เขาไม่เห็นพระคุณพ่อวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ จ่ายเงินเท่านั้นเป็นคนที่ให้ราคาพระ
ครับ เฮ้ยอย่างอย่างคุณเอ็มลองดูอันนี้นะ
องค์นี้เป็นนี่นะฮะสมเด็จชุนดูวานนะครับรุ่นนี้นะฮะเป็นเนื้อดำนะฮะแล้วก็จะโรยผงแร่ตะไบ
ชุนดูวานใช่ ครับ ครับ
นะครับอาจจะผมขอดูนิดนึงที่เล่นกันหลักเป็นบล็อกแรก
ครับ
ถ้าบล็อกแรกองค์นึงอยู่ประมาณ สองหมื่น บวกลบถ้าบล็อกสองเนี่ยเล่นกันแค่หลักพันเราก็จะดูตรงประมาณมุมมุมบนนี้
ครับ ครับ
บล็อกแรกเนี่ยมันจะมีร่องรอยตัวตัดนะฮะแล้วก็จะเป็นร่องรอยของบล็อกเขาอยู่องค์นี้เป็นบล็อกสองนะฮะอันนี้เล่นแค่หลักพันนะฮะอันนี้วางไว้ก่อน
ครับ อ๋อครับครับ
อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระเขามีจำนวนการสร้างน้อยแค่หลักร้อยองค์นะฮะก็เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าแท้ไหมถ้าแท้เนี่ยมีตัวเลขตั้งแต่
ครับ ครับ
ห้าหมื่น จนถึงแสนเลยขึ้นอยู่กับสภาพความสวย
ครับครับ
เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยพระรุ่นนี้ถ้าเป็นของหลวงปู่โตะนะฮะเขาจะมีโค้ดต่อเต่าตอกอยู่ซึ่งองค์เนี้ยยังไม่มี
ครับ ครับ ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับเพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมบล็อกเนี่ยผมไปเห็นออกที่วัดอื่นด้วยแต่ถ้าเป็นของหลวงปู่โตะเนี่ยจะต้องเป็นโค้ดต่อเต่าตอกอยู่ข้างล่างตรงช่วงด้านล่างของเจ้าแม่กวนอิมนะฮะซึ่งองค์นี้เนี่ยยังไม่ใช่หลวงปู่โตะแต่เป็นพระแท้นะผมวางไว้ก่อน
โอ้ อืม ไม่ใช่ใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรเออแยกออกถ้านี้ไม่ใช่นั่นก็น่าจะ
อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้น่าจะมาจากที่เดียวกัน
ครับที่เดียวกัน
อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่หนึ่งซึ่งผมไม่เคยเห็นแบบนี้
ห้าหรือหกองค์
อาจจะแม่กวนอิมองค์นี้ก็ เป็นพระแท้แหละแต่อาจจะยังไม่มีราคานะครับอันนี้เป็นเป็นพระกริ่งพระกิ่งเนี่ยออกวัดใหม่อมพรนะครับ
ครับ อืม กลิ่ง ครับ
รุ่นนี้ไปออกวัดวัดอื่นนะฮะแต่หลวงปู่ปลุกเสก
ครับ ปลุกเสก
นะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงถ้าแท้นะรุ่นนี้เขาจะมีเนื้อนวะกับเนื้อขาลงหินเหมือนกันซึ่งถ้าเป็นเนื้อนวะโลหะเนี่ยราคามีพันปลายๆนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อขาลงหินเนี่ยอยู่ประมาณ
โอ้ครับ
สามสี่ พันนะฮะที่ผมเนี่ยเช่าอยู่ซึ่งรุ่นนี้เขาจะต่อโค้ดตรงก้น
โอ้โห ครับ
โค้ดต่อเต่า องค์นี้มีโค้ดตรงก้นนะเป็นโค้ดตอนเต่านะแต่ว่าเขาเป็นเนื้อขาลงหิน แท้ครับ
ครับ
แต่คราวนี้ราคาถ้าเช่าอยู่องค์หนึ่งอยู่มันสี่ห้าพันถ้าคุณพ่อปล่อยปล่อยได้อ่ะผมวางไว้ก่อน
อืม ห้าพันเองเหรอห้าพันเองเหรอ
อย่างที่ผมบอกคุณพ่อว่าพระรุ่นนี้เขาไม่ได้ออกวัดประดู่ชิมพีเขาไปออกที่วัดใหม่อัมพรราคาเขาจะค่อนข้างต่างส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองของวัดศรีขันธ์นะฮะก็พระรุ่นนี้สร้างปีประมาณสองห้าสองสามนะครับก็เขาเล่นกันหลักพันเวลาท่านไปไหนวัดวัดนั้นก็จะมีความเจริญท่านก็ไปปลุกเสกพระ
ครับ อืม ครับ
ให้วัดอื่นๆเอางี้แท้นะครับอาจจะ
อืมครับ
ไม่ต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลยโอ้โหไฟดับเลยคุณพ่อนะครับเหรียญหนึ่งสวยๆปล่อยได้องค์สองสามพันแต่เหรียญนี้มีสนิมเขียวมาเยอะแนะนำให้เก็บไว้ก่อนอ่ะโอเคคุณพ่ออันนี้หมดแล้วไหมมีเพิ่มเติมไหมผมจะได้ดูให้คุณพ่อทีเดียว
ถ้าหลวงปู่โต๊ะมีมีแต่มีแต่อื่น
เมื่อกี้คุณพ่อให้ราคาเหรียญเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมมาแป๊บนึงนะผมเพิ่มเติมเลยของหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งหกนะฮะเป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดหกองค์เนาะแล้วก็จะมีเป็นเหรียญห้ารอบ
ลองลอง ห้ารอบสององค์
อีกสององค์แล้วก็มีรูปเหมือนอีกองค์หนึ่ง
รูปเหมือนรูป
อ่ะสิบองค์รูปเหมือนมีสององค์
ห้าห้าสิบห้าครับ
ห้าแสนห้าจริงๆราคาตรงนี้ค่อนข้างสูงมานิดนึงตรงนี้อาจจะเช่าคุณพ่อไม่ได้
แต่ แต่ผมว่าไม่สูงนะ
แจ้งอย่างนี้คุณพ่ออย่างเงี้ยเหรียญหนึ่งนะฮะถ้าเป็นบล็อกนิยมนะฮะเนื้อทองแดงเนี่ยเขาเล่นอยู่ สองหมื่น บวกลบถ้ามีทองเนี่ยซึ่งผมผมดูว่าถ้ามีมุมไปได้เช่าคุณพ่อได้ฮะแต่อย่างที่บอกว่าบางทีถ้าราคาสูงไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เช่ากันแต่ก็ก็ดูแล้วพระโอเคครับพระแท้เลยฮะแต่คราวนี้อยู่ที่ราคาอย่างเดียวเอาเป็นว่าเอาเอาที่เอาที่เช่าได้ไหมคุณพ่อ
อ่า ครับ ครับ เอ่อหลวงปู่ทวด อ่าได้ได้
ปล่อยพระเนี่ยต้องให้คุณพ่อสบายใจ
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าไม่โดนกันเนี่ยเราก็ไม่อยากเช่าเกรงใจคุณพ่อด้วยเอาเป็นว่าปล่อยแล้วคุณพ่อสบายใจดีกว่า
ครับ คือคือไม่เป็นไร คุณเองคำนวณแล้วยังไงล่ะเออลองลอง
คุณพ่อมันไม่ถึงแต่พี่จะบอกน้องว่าราคาที่น้องเช็คอะเวลาน้องไปเช็คอะเขาราคาเขาขายองค์หนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นน้องต้องไปดูว่าหนึ่งเลยเขาขายกันเนี่ยเขาขายได้ไหม สองเลยเนี่ยเวลาเขารับเข้าเนี่ยเขารับอยู่เท่าไหร่ คือพระเครื่องเนี่ย
อืม
ถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยได้แต่คุณพ่อต้องดูราคามันจะมีราคารับเข้ากับราคาปล่อยออกผมบอกก่อนชุดนี้บางรายการเนี่ยราคาเขาจะค่อนข้างสูงไปนะฮะบางทีผมเช่าไม่ได้หรอกแต่ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นคุณพ่อเขาบอกว่าองค์ไหนที่คุณพ่อเนี่ยปล่อยได้ราคาที่คุณพ่ออยากได้คุณพ่อปล่อยเลย
ครับอืม ครับ ครับ
สบายใจด้วยอะไรที่ผมสามารถเอาไปต่อยอดได้อะไรที่ผมเช่าไปแล้วเนี่ยผมสามารถไปทำกำไรได้อันนี้พูดตรงๆเลยผมเช่าคุณพ่อแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยมันสูงเกินความสามารถผมแล้วกันก็ต้องยอมให้คนอื่นเขาไปเรามาคุยชุดเดิมที่เราคุยกันดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยแสนเก้าบวกกับองค์นี้ประมาณสี่พันแสนเก้าสี่อันนี้ซื้อประมาณพันหนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันผมจบคุณพ่อได้ไหมจะได้จ่ายตังค์
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อ่ะอ่ะเอาอย่างนี้เลยเป็นเป็นสองแสนตัดชุดนี้ไปแล้วกัน
คุณพ่อบอกสองแสนนะ
อ่ะ
อ่าโอเคครับ
ตัดอย่างนี้ไปแล้วกัน
อ่ะสองแสนก็สองแสนผมจบให้คุณพ่อ นี่นะฮะคุยกันได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับพระคุณพ่อมีสองกล่องนะฮะกล่องนี้ก็บางอย่างบางอย่างเนี่ยตัวเลขไปไม่ได้อาจจะไม่ได้เช่าแต่ไม่แน่เดี๋ยวจบตรงนี้ปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บคุณพ่อใจอ่อนอาจจะปล่อยให้ก็ได้ผมเอาเงินสดให้คุณพ่อก่อน
ไม่เป็นไรดู
สองแสนบาทจ่ายตังค์ก่อนนะฮะ
<laughs> แล้วแต่เลย
อ่าจะได้สบายใจนะครับนี่นะฮะ สองแสนบาทครับคุณพ่อครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปชุดแรกแล้วเนี่ยจะมีอะไรได้เช่ากันอีกหรือเปล่านะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เมื่อกี้เช่าพระหลวงปู่โต๊ะไปนะครับผมเนี่ยได้ได้พระเพิ่มเติมมานะครับก็เป็นชุดนี้ก็มีสมเด็จนะฮะแต่องค์นี้พระเขาหักสมเด็จถ้าหักเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักแสนอยู่แล้วครับก็เช่าคุณพ่อมาองค์นี้นะครับก็มีปากน้ำรุ่นรุ่นสามแล้วก็รุ่นหนึ่งนะครับสามองค์อันนี้เป็นเสือพ่อวงนะฮะ ก็สุดท้ายผมต้องจ่ายคุณพ่อเพิ่มอีกหกแสนหกนะครับเดี๋ยวลองคำนวณเพิ่มเติมมาได้ฮะสามแสนห้าบวกกับหกหมื่นนะฮะบวกกับสองแสนห้านะฮะก็จะเป็นหกแสนหกนะครับเมื่อกี้ให้เงินคุณพ่อไปเพิ่มสองแสน ตกใจ ตอนแรกนะครับคิดว่าจะจบแค่สองแสนคุณไปคุณมาเรียบร้อยนะฮะจ่ายเงินเพิ่มนะฮะสรุปแล้วเนี่ยผมโดนไปเกือบล้านแล้วคุณพ่อถ้าผมนั่งนานกว่านี้เนี่ยผมว่าต้องมีล้านกว่าครับ
ครับ
ล้านแตกแน่นอนก็กลับบ้านเนี่ยได้พาเพิ่มเติมไปนะฮะก็ขอบพระคุณคุณพ่อมากครับ
ครับครับ
ใครมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อทิมหลวงพ่อทวดหรือมีสมเด็จอะไรลองส่งรูปมาที่ Line แอส ไอ เอ็ม หัตถ์เทพนะฮะผมก็เช่าพระนะก็เช่าหลากหลายเลยนะก็มานั่งดูพูดคุยกันนะฮะถ้าราคาได้ผมก็เช่าเลยแต่ถ้าบางองค์ราคาไม่ได้อาจจะขออนุญาตไม่เช่านะฮะก็ขึ้นอยู่กับความพอใจด้วยนะคุณพ่อเนาะและในครั้งหน้านะครับผมจะไปเช่าพระที่ไหนอีกอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพนะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณน้องนะครับลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ